เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคันเนตทุกคนของค่าย พี จี ก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยนะทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจ กดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้ครับทุกคนเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับทุกคน ก็ใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time เฮียสามารถตามดูได้ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้ทุกคน เพียงคลิกเข้ามาในลิงก์ แล้วก็ในลิงก์นั้นจะมี ไลน์ แอดของเฮียทุกคน ก็ กดแล้วก็ add ไลน์แอดเฮียมาแล้วก็ทักมาหาเฮียเดี๋ยวเฮีย ส่งลิงก์หน้าทางเข้ากลุ่ม Lucky Time ให้ครับทุกคน อืมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้ากลุ่ม Lucky Time นะทุกคนก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนี่แหละทุกคนว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราก็จะไปแชร์แชร์กันไว้ในกลุ่มหรือว่าเกมไหนที่แข็งหรือว่ารู้สึกดูดเงินดูดอะไรเกินเฮียก็จะไปแคปไว้ในกลุ่มเพื่อเตือนว่าอย่าไปยุ่งนะทุกคนก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีเทคนิคดีๆในการปั่นสล็อตก็จะไปแชร์กันในกลุ่ม ก็เป็นกลุ่มพูดคุยกัน สำหรับคนที่ปั่นทุกคนก็จะมาพูดคุยกันในกลุ่มนะเออมาอยู่กับ Ganesha Fortune ทุน สองพัน บาทวันนี้ จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับ อยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ครับทุกคน มาตอนนี้เฮียปั่นอยู่ที่เวลาสี่โมงห้านาทีเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะ อืม เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะดี ใช้คำว่าค่อนข้างละกัน ไม่ใช้คำว่าดีเกินนะ มา เอ้ยว่าวล้วนเลย ไม้แรกไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังท่องไว้วัยรุ่น แต่ตอนนี้เองว่าเอ้ยอย่ารู้สึกผิดหวัง เปลี่ยนเป็นสวยงามจี ได้เล่นหรือเปล่าเถอะแค่นั้นแหละ เฮ้ย ได้เล่นอยู่อะ คูณหกปะ สิบมาไหมแถวแรก โอเคสวยคิวมาต่อไหมเคแถวแรกมาอืมเป็นวัวจ่ายวัวเคมาไหมอืมเคไม่มาแต่จ่ายวัวมา จัดไปดอกแรกสองร้อยห้าบาทไปกันต่อว่าไม้แรกนี่คือว่าวเกินไปหรือเปล่า ยังคงไม่อยู่ใน Lucky Time อีกเหรอ เฮ้ย ช่วงนี้ Ganesha Fortune นี่คือแบบเงียบอยู่นะ เอ้ยคือเงียบอยู่นะทุกคนนะ สำหรับเฮียเฮียว่าค่อนข้างจะเงียบเลยแหละสำหรับ Ganesha Fortune ลองปิดเทอร์โบหน่อยละกันนะทุกคนนะเฮียขอปิดเทอร์โบหน่อย ไหลสิบไป โอเค ไหลสวยอย่างนี้ ข้างนอกไหลสวยอย่างนี้ ข้างในจะขนาดไหนไหลคิวไปเตอร์เคแถวสองไม่ให้ฮะ ไป ปิดเทอร์โบหน่อย จะช่วยเยอะขนาดนั้นไหมเทอร์โบเนี่ยเพื่อเอามาสักอีกสี่ห้าตัว <laughs> เฮียว่าน่าจะเข้าสี่ตัวนั่นแหละทุกคน โอเค ไปดิ ไม้นี่แหละ let's go ช่วงนี้ Ganesha Fortune สำหรับเฮียเฮียว่าเงียบแบบเงียบจัดจัดเงียบไปเงียบเกินไปบางทีนะ เองอย่างเงียบอะ เองเป็นเกมลูกรักเลยนะเว้ยเฮ้ยบางทีอะ อย่าทำตัวเงียบเปลี่ยนเป็นเคไปเพื่อนโอ้ยเปลี่ยนเป็นคิว เอ้ยวายเต็มแผงไป โอ้ยเล่นยากว่ะเคมาไม่ถึงด้วยแถวแรกก็ไม่มีเค โอ้เงียบจัดเงียบเกินบางทีกนิชาเฮ้ยเองก็ เองก็ทำกับเฮียเกินบางทีอ่ะ อือหือ เริ่มจะไม่รักมันละเปลี่ยนสวยๆหน่อย เปลี่ยนสวยแล้วแหละแต่ตัวลงไม่มา จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทขาดทุนแบบย่อยยับเกิน Ganesha Fortune ทุกคน อืม เอายังไงกับมันดีเนาะ กดข้ามไปเลยแม่งมาสี่ตัวนั่นแหละ ถามว่ามาแปดหมุนนี่น่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดนะทุกคนเฮียเคยแปดหมุนแล้วเข้ามาแตะสามพันก็มีนะเออแต่ช่วงนี้มันว่าวเกินว่ะ สงสัยสักวันต้องไปนั่งอ่ะเปลี่ยนเป็นคิวไปเพื่อน อุ้ยเปลี่ยนเป็นเชิงเทียนมันจะได้เล่นไหมล่ะ สงสัยสักวันต้องไปนั่งหา นั่งหาอะไรนะ นั่งหา lucky time ของ Fortune สักวันแล้วทุกคน Fortune เงียบเกินไปแล้ว คือเงียบแบบเงียบเกินไปบางที โอเคสิบเปลี่ยนเป็น J เปลี่ยนเป็น Q ก็ได้ Q แถวแรกโอ้โห เองคือมาเงียบแท้เปลี่ยนให้เหมือนกันโอ้ยเปลี่ยนไม่เหมือนกันอีก โอ้โหไม่ได้เล่นเฮียอะไรเลย Fortune โอ้ยขอด่าหน่อยเถอะวันนี้ยังไม่ได้ด่าเกมไหนสักเกมเลยนะ Fortune ก็ทำเกินไปเปลี่ยนให้เหมือนกันเป็น J โอ้ย วายอย่างนี้ได้อยู่โอเคไหลไป วันนี้ยังไม่ได้ด่าสักเกมเลยนะทุกคนอย่าให้มาด่า Fortune อย่าให้มาด่าขอร้องล่ะอะ อือหือ ต้องให้ได้ด่านะ แต่ก็ขาดทุนอยู่ดีจัดไปเมกาสามร้อยห้าสิบสี่ ยังไม่ได้ด่าเกมไหนสักเกมเลยนะวันนี้สุดท้าย Fortune ให้มาด่าจนได้ว่าจะไม่ด่าแล้วนะวันนี้นะ ว่าจะไม่อารมณ์เสียแล้วนะทุกคนนะ Fortune นี่ชอบทำให้อารมณ์เสียจริงๆเลยทุกคน ช่วงนี้คนก็ทักมาอยู่นะเนี่ย ก็สำหรับคนที่ทักมานะแต่ ตอนที่เนี่ยถ้าเกิดรู้ว่า ถ้าเกิดมาได้ยินตอนที่เฮียปั่นสล็อตหรือว่าดูคลิปเฮียต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะบางทีเฮียตอบช้าเพราะว่าบางทีเฮียอาจจะปั่น <laughs> เฮียอาจจะปั่นสล็อตอยู่นะทุกคนก็จะตอบช้านิดหน่อยก็ขออภัยไว้ด้วยก็รอกันแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเฮียตอบทุกคนแหละ แต่ว่าบางทีเฮียอาจจะไม่ว่างอยู่นี่แหละเอ้ยไหลเต็มแผงอย่างนี้ไหลต่อไหมเพื่อนวายไกลโพ้นวายไกลโพ้นขอเล่นหน่อยได้ไหมล่ะ ไม่ค่อยจะได้เล่นอะไรเลย Fortune เปลี่ยนเป็นสิบ เปลี่ยนเป็น A เยี่ยม very good มันมีไหมเนี่ยใน ในเนี้ย โอเคว่าวล้วนละ อืมว่าวล้วนโอเคสวยสุดยอดเลย Fortune เองกับเฮียนะเปลี่ยนเป็นคิวสวยๆดิ พอเลิก Fortune อย่าได้มาเหยียบเฮียบอกเลย อย่าได้มาเล่น ช่วงนี้คือห่างกันสักพักห่างกันสักพักห่างกันหลายๆยอดหลายๆยอดเลย อย่าได้มาใกล้ชิดเฮียเลยนะสำหรับ Fortune ไม่แจกแดกอย่างเดียวครับทุกคน ไม่แจกแดกอย่างเดียวนะ Fortune นะ ช่วงนี้เฮียหมี V สาม นี่คือแบบโอ้โหไม่เคยจะได้กำไรอะไรกับเขาบ้างเลยนะเพื่อนนะ เล่นแต่ละเกมแบบโอ้ยแต่ละเกมนี่คือแบบกินยับกินยับยับ คือแบบแตกเกมอื่นมาอย่างดี Fortune ทำเละซะทุกคน Fortune ทำเสียเลยวันนี้ อืมคิว ครับมินไม่มาว่ะ ปึ๊บ ถามว่า Fortune เข้า scatter นอก ได้ไหมโอ้ยากทุกคนเฮียบอกเลย Fortune เข้า scatter นอกอะหายากแบบยากจัดๆอะ ปัดนอกซื้อดีกว่านะ Fortune นะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Ganesha Fortune อยู่ให้ห่างเฮียขอเตือนทุกคนไว้เลยอยู่ให้ห่างช่วงนี้คืออยู่ให้ห่าง Fortune เลยทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ไว้ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่วัยรุ่น